คือโลกนี้ มีแต่ความว่างเปล่าในจิตของเฮา เข้าใจคำว่าสูญญจิตโตอยู่บ่ ให้นึกตรึกตรองอยู่เสมอว่าโลกนี้เป็นของว่างเปล่า บ่เป็นสิ่งที่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ จึงเรียกว่าสุญญจิตโต การทานก็ขอให้ทำประโยชน์แก่ผู้อื่นทั้งคนสัตว์ โลกเปรตผีจิตวิญญาณต่างๆเพื่อเป็นประโยชน์ ทั้งมนุษย์สัตว์และอมนุษย์ทั้งหลายอย่าทำเพื่อประโยชน์ตน อย่าทำเพื่อมีความหวังและความปรารถนาอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น ใดๆทั้งสิ้นทั้งปวง เรียกว่าทานด้วยความ ตัดสละขาด บ่มีความปรารถนาในทานนั้นอีกเรียกว่าทานเพื่อให้เป็นของว่างเปล่าสุญญจิตโต อย่าให้มันมี ความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นในจิตเฮา ให้รู้เท่าทันความ กังวลความเร่าร้อน ตัณหาและอุปทานของตนถ้าดับความคิด ในความอยากได้บ่ปรุงแต่งไปมันก็บ่เกิดได้ <coughs> นี่คือว่าการทาน ศีลคือการรักษาผู้อื่น ศีลนี่ เฮารักษาผู้อื่นเฮาบ่ฆ่าสัตว์เฮาบ่ฆ่าคน นั่นแหละ ศีลคือการรักษาผู้อื่นนั่นแหละ แล้วก็เมื่อ การรักษาผู้อื่นแล้วก็นำมาซึ่งการรักษาตนนั่นเอง เฮาบ่ฆ่าผู้อื่นแล้วเฮาก็บ่ฆ่าเจ้าของพร้อม เข้าใจบ่ล่ะ จึงบอกว่าศีลนี่ เพื่อรักษาผู้อื่น ถ้าเฮารักษาผู้อื่นได้แล้วความไม่เร่าร้อนความไม่กังวล ก็บ่มีเกิดกับเฮาถ้าสมมุติว่าเฮาไปฆ่าสัตว์ ถึงแม้นว่าสิเป็นสัตว์ หมูหมากาไก่ผู้อื่นก็สร้างเฮาก็ได้เร่าร้อนย้านเขารู้ย้านเขาจับได้ก็ย่อมมีความกังวลเป็นธรรมดา ฆ่าคนนี่ก็หังบ่ต้องห่วงแล้ว หังเร่าร้อนหังกังวลลุ่มร้อนหนีหัวซุกหัวซุนอยู่เพราะส่ำนั้น นี่คือฆ่าสัตว์ฆ่าคนฆ่าหยังก็แล้วแต่ ฆ่าสัตว์แม่นบ่มีเจ้าของจังซี่ มันก็ติดอยู่ในใจเฮานั่นแหละถ้าเฮาบ่ไปฆ่าไผเฮาบ่ไปลักของไผเฮาบ่เฮ็ดประพฤติผิด ในกามกับไผ เฮาบ่ ไปโกหกทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินหรือบ่ไปกินเหล้าเมายาหรือสนับสนุนให้บุคคลผู้อื่นกินเหล้าเมายา เนี่ยก็คือการรักษาผู้อื่นทั้งนั้นแหละ แม้แต่ตัวเองก็บ่กินคือกัน จึงว่าการรักษา คือรักษาผู้อื่นนะ ความดับความเย็นความไม่กังวลความไม่เร่าร้อนก็มีอยู่ในจิตเท่านั้นเอง ศีล เนกขัมมะการอบรมจิต หรือบวชใจ คำว่าเนกขัมมะว่าการอบรมจิต เนกขัมมะนี่อบรมจิตของเจ้าของให้รู้ว่าอันใดผิดอันใดถูกอันใดยึดอันใดปล่อยสมควรยึดสมควรปล่อย เรียกว่าเนกขัมมะ ทำให้เกิดขึ้น เกิดหยังล่ะเกิดพุทธะรู้ คำว่าพุทธะ เข้ามากำกับจิตแล้วสิ่งนี้ควรสิ่งนี้ไม่ควรสิ่งนี้ผิดสิ่งนี้ถูกสิ่งนี้เป็นสัมมาสิ่งนี้เป็นมิจฉา นะแล้วก็ทำตามสิ่งที่เป็นสัมมาทิฏฐินั่นเอง อัฏฐังคิกมัคโคมัคโคเสยยะถีทังเห็นบ่ มรรคมีองค์8นั่น เป็นหนทางแห่งความดับทุกข์ อัฏฐังคิกมัคโค เสยยะถีทังนะดับหยังดับกามตัณหา คือดับความอยากความใคร่ในกามดับภพบัดนี้ภวะตัณหา <coughs> ภพเป็นไปต่างๆในกามภพรูปภพและอรูปภพวิภวะตัณหา <coughs> ในความ ไม่พอใจในสิ่งที่มีนั่นเองคำว่าวิภวะดับเบิดเลย ว่าพยายามทำ เนคขมะก็เกิดขึ้นได้แท้ที่จริงแหละคือว่าเหตุให้มันเป็นสุญญจิตโตทั้งหมดเลยให้มันสูญหาดขาด หายขาดออกจากจิตจากใจของเฮา ปัญญา ความรอบรู้ในกองสังขาร รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างทั้งปวงเกิดขึ้นแล้วดับเบิดบ่มีสิ่งใดที่เที่ยงแท้แน่นอน นี่คือการทำปัญญาให้รู้แจ้งก็รู้แจ้งอย่างรู้แจ้งในสุญญจิตโตคือเก่านั่นแหละ อย่าให้มันเกิดในจิตให้มันดับให้มันขาดให้มันสูญหายออกจากจิต ในความคิดปรุงแต่งแสวงหาต่างๆคือกัน ค่ะวิริยะคือความเพียรเพียรพยายามบัดนี้อย่าให้อกุศลเกิดขึ้นในจิต ถ้ากุศลเกิดขึ้นในจิต เพียรรักษาเอาไว้ให้เจริญยิ่งยิ่งเจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น เดี๋ยวที่สุดท้ายมาเฮาก็ฮู้ เมื่อมันเจริญถึงขีดสุดมันก็รู้ คำว่ารู้นี่คือรอบรู้ในกองสังขารอีก ขันติคือความอดทน เป็นตบะอย่างยิ่งเป็นเครื่องข่มกิเลสก็ข่มหยังก็ข่มจิตเจ้าของคือเก่านั่นแหละกิเลสเกิดขึ้นที่ใจ สัจจะบัดนี้คือความจริงเว้าหยังก็จริงกล่าวหยังก็จริงคิดหยังก็จริง มีแต่จริงกับจริงมันก็ได้พบของจริงเท่านั้นเอง จริงเรื่องใดอยากให้รู้เรื่องจริงเรื่องใดอยากให้รู้เรื่องจริงของโลก โลกนี้เกิดดับคนนี้เกิดดับร่างกายนี้ไม่เที่ยงเป็นของเกิดของดับนะ ไม่สมควรที่จะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเห็นบ่ ที่ว่ารูปังอนัตตานะ รูปนี่เป็นอนัตตาใช่ไหม รูปังอนัตตา รูปัญจะภิกขเวอัตตา รูปนี่เป็นอนัตตาใช่ไหมรูปนี่เป็นของว่างเปล่าใช่ไหมนั่นแหละอนัตตาก็ดี ใช่พระเจ้าข้า รูปังภิกขเวอัตตา รูปนี้เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้ากับอนิจจังพันเตที่พวกเฮาสวดๆกันอยู่เห็นบ่ไม่เที่ยง เนตังมามะเนโสหมัสมิ เนโสเมอัตตาติแบบนี้ สมควรหรือไม่ที่เราจะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเนโหตัง โนเหตังพันเต ไม่สมควรเจ้าข้านั่นแหละ ให้รู้อันนี้ ในด้านของปัญญาก็คือรู้ว่ารูปนี้ไม่เที่ยง รูปนี้เป็นอนัตตา เนี่ยก็ไปสู่ความเป็นสุญญตาอยู่คือเก่าอยู่ สูญหายไปเบิด อย่าให้เกิดขึ้นจากจิต แต่ว่าในสัจจะทั้งหลายก็ให้รู้สัจจะความเป็นจริง ความจริงของตน ความจริงของทุกข์ที่มีในตนสมควรละ ความจริงสาเหตุของทุกข์ที่เฮากำลังคิดก่อขึ้นด้วยความคิดนะซะก่อน ให้ดับความคิดแหละเนี่ย ดับได้จริงหรือบ่จริง มันโกหกตัวเองบ่ได้ดอก เว้นแต่ว่าบ่รู้จักหยังเลย ความรู้สึกนี่มันอาจสามารถโกหกตัวเองได้เด้อ คำว่าดับ คำว่าขาด คำว่าสูญออกจากจิตของเฮาจริงๆ มันไม่มีความรู้สึก บ่มีความรู้สึกว่าสิปรุงแต่งแสวงหาสิ่งใดอีก บ่มีความรู้สึกว่าอาลัย บ่มีความรู้สึกหึงหวงแหน หยังก็แล้วแต่ เนี่ย ให้รู้ความจริงแบบนี้ เรียกว่าสัจจะ เป็นปรมัตถสัจจะ คือความขาดสูญออกจากความยึดมั่นถือมั่น แม้กระทั่งว่าในจิตนี่ก็ไม่มี ว่าล่ะ สัจจะ อธิษฐานเด้ ตั้งจิตมุ่งมั่นสู่จุดหมาย จุดหมายใดก็คือจุดหมายการดับความอยากของเจ้าของนั่นแหละ <coughs> เพื่ออธิษฐานบารมี เฮาอธิษฐานหยัง ขอบุญทุกอย่างทั้งเบิดนี่ เป็นปัจจัยเพื่อพระนิพพาน เนี่ยก็ตั้งใจมุ่งมั่น ดับความคิดของเจ้าของเอง มันก็เป็นนิพพิทะนี่ดับชั่วขณะ ดับชั่วคราวซะก่อน บัดนิพพานนั่นว่าดับตลอดไป นั่นแหละจึงเป็นซั่น <coughs> จนถึงเมตตา อันนี้เมตตา การรักผู้อื่นเสมอด้วยตน รักตนเสมอด้วยผู้อื่น เห็นผู้อื่นเป็นดุจดังแขนขาอวัยวะของตน ถ้าเฮาเป็นลักษณะนี้ในความรู้สึกนึกคิดของเฮาเบิดทุกอย่างแล้ว เฮาสิกล้าไปทำลายไผ คำว่าศีลนี่ข้อเดียวนี่จบเบิดเลย ศีลก็อยู่ในนี่ เมตตาก็อยู่ในนี่ เมตตาผู้อื่นก็อยู่ในนี่ เมตตาตนก็อยู่ในนี่ อยู่ในความรู้สึกที่เข้าใจ ในความรู้สึกนึกคิดที่ว่า เห็นผู้อื่นเป็นดุจดังแขนขาอวัยวะของตน เฮาสิกล้าทำลายบุคคลผู้อื่นอยู่บ่ นั่นแหละคำว่าอริยะก็เลย แปลว่าผู้ไม่มีศัตรูอีกแล้ว เป็นจั่งซั้น เมตตา จนถึงที่สุดก็คืออุเบกขา นะ มันก็ไปลงในสุญญตาคือเก่า อุเบกขาก็เลย มีจิตเป็นกลางวางเฉยจากโลกธรรมทั้งแปดอีก สุขก็รู้เท่าทันว่าแค่เป็นปกติแค่นั้นเอง ไม่เจ็บไม่ป่วย โดยกายก็ดี ทุกข์ก็คือว่าสิ่งที่เข้ามากระทบ ให้เจ็บให้ปวดให้ป่วย ก็รู้ แต่ว่าเฮาบ่เจ็บบ่ปวดบ่ป่วยเป็นนำมัน เพราะว่าเฮารู้เท่าทันคำว่าสุขและทุกข์ อยู่ระหว่างท่ามกลาง แค่ว่าสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี ถ้ามีหยัง ถ้าเฮามีคำว่า โอ้ย เป็นสุขเด้ กูอยากได้จังซี่ตลอดเด้ ให้มันอยู่ ให้มันคงที่อยู่ตลอดไป มันบ่คงที่ มันรู้แล้ว แค่สิ่งนี้ หากเฮาเข้าไปยึดในความเป็นปกติ บ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วย จังซี่ <coughs> ความทุกข์มันสิมาจากไสถ้าเฮาบ่ยึดล่ะ แต่จั่งว่ามีลาภก็เสื่อมลาภเนี่ยก็เป็นของธรรมดา บ่เข้าไปสุดโต่งทั้งสองส่วนอยู่แล้ว อยู่ระหว่างกลางจึงเรียกว่าอุเบกขา ฝ่าโลกธรรมแปดให้ได้ สรรเสริญกับนินทาก็มีของคู่กันอยู่แล้ว เนี่ย เฮาบ่เอาทั้งบุคคลที่สรรเสริญมายกมาย่อเฮา มายกย่องเฮา โอ้ เจ้าดีเนาะ เจ้าเก่งเนาะ เจ้าฉลาดเนาะ เจ้าวิเศษ เจ้านั่นนี่นี่ เสย จักว่าบ่ปรุงแต่งเลย เข้าใจบ่ คำว่าเสยนี่คือบ่ปรุงแต่งเลย เขาสิเว้าแนวใดก็ซื่อๆ อยู่ บ่นำเข้ามาคิด ถ้านำเข้ามาคิดเด้ ย่องเจ้าของขึ้นอีกแล้วบาดนี้ เป็นจั่งซั้น ถ้าเฮานำคำว่ายกย่องสรรเสริญขึ้นมาปุ๊บ นินทาบ่หาแต่อยากได้ มันก็มาของมันเอง ก็ถ้าคนมักย่องแล้ว ถ้ามีผู้ใดผู้หนึ่งมานินทานี่ครับ ก็เป็นอาว่ามีอารมณ์ขึ้นมาทันทีนั่น นั่นบอกว่าคำว่าอุเบกขานี่ อยู่ในท่ามกลางระหว่างโลกธรรมแปดให้ได้ แต่อยู่ท่ามกลางโลกธรรมแปดแล้วมันสิปรุงแต่งไปทางใด อุเบกขาเบิดทุกอย่างนั่นแหละ บ่ได้แค่ว่าโลกธรรมแปด เบิดทุกอย่างที่เกิดที่ดับ เบิดทุกสิ่งทุกอย่างที่กระทบ กระทบพึบดับพึบ กระทบพึบดับพึบ ตาหูจมูกลิ้นกาย ดับที่ใจนี่เอง ตาไปเห็นผู้นั้น สัมผัสผู้นั้น ปึ๊บ ถ้าเฮาบ่ปรุงบ่แต่งน่ะ มันสิมีอารมณ์มาจากไส ทั้งความรักและความเกลียดนั่นนะ บ่มี เห็นสัตว์ก็ซ่าง ไม่มีความรักและความเกลียดคือกัน เห็นหยังก็แล้วแต่ หูได้ยินเสียงนั่นแหละ โลกธรรมแปดนั่นแหละ มีหยังก็สรรเสริญกับนินทา แต่เฮาบ่ไปปรุงแต่งเนี่ย มันก็จบแล้ว ดับหม่องใดพวกเจ้าว่า ดับความคิด ดับความคิด นิพพิทะ ดับความคิด ดับตัวนี้ <coughs> อย่าให้มันปรุงแต่งไป ถ้ามันปรุงแต่งไป ย่อมเคลื่อนเข้าสู่อารมณ์ เมื่อย่อมเคลื่อนเข้าสู่อารมณ์แล้วภพได้เกิดขึ้นแล้วทันทีเลย ภพนี้เกิดขึ้นเป็นไปตามอารมณ์แห่งความโลภ ความโกรธ ความหลง อารมณ์นั่นแหละ ตัวนี้เป็นเครื่องยืนยัน คือว่าความรู้สึกที่ทุกคนก็มีอยู่แล้ว เฮาสิมีความรู้สึกอยู่แล้ว วันนี้พอใจ พอใจ ผู้ใดก็ฮู้จักหน้า คำว่าพอใจนั่นน่ะ บ่พอใจผู้ใดก็ฮู้จักหน้า ในความสูน ความโมโห ความโกรธ ความเกลียด ในอารมณ์ตัวนี้ ไปคิดพ้อหน้ามันลองเบิ่งแม้ อันอีเป็นตาซัง บักเป็นตาซังนั่น เกิดอารมณ์โลดแล้ว เกิดเป็นภาพ เกิดเป็นอารมณ์ แม่นบ่ หรือว่าคิดพ้อหน้าคนบ่มีภาพบ่ เป็นไปได้อยู่บ่ มันก็ต้องจำได้แต่ตัวหน้าคนผู้นั้นผู้นี้ ผู้เฮาเป็นตาซังเนาะ ผู้เฮาเป็นตาฮักก็คือกัน ไปคิดพ้อหน้าคือกัน แล้วก็ปรุงแต่งในความห่วง ความอาลัย ความนั่นนี่หลายอย่าง วาดภาพอนาคตให้เขาไป เนี่ย เจ้าของไปเกิดแต่เด้นั่นนะ ถ้าเขาบ่เป็นไปดังใจที่เจ้าของวาดไว้เด้ เฮ้ย รวดแล้วเนาะ สูน อย่าให้ความรักมาทำลายเจ้าของ ลงนรกเด้ ความรักความปรารถนาหวังดีนี่เฮ็ดให้คนลงนรกก็มีเด้อ สิบอกให้ ถ้าบ่ได้ดังใจกูมันสูนขึ้นโลดเลย เข้าใจบ่ล่ะ คำว่าจั่งซี้ นั่นแหละ ให้มองโลกนี้เป็นของว่างเปล่า บ่มีอิหยังน่าเอา บ่มีอิหยังน่าเป็น เกิดมาชาติใดก็ทุกข์ชาตินั้นแหละ เกิดเป็นหยังก็ซ่างทุกข์คือเก่า แม่นบ่พวกเจ้าว่า ให้แต่พ่อใหญ่ปลัดไปเกิดผู้เดียวโลด ลาวสิคลานขึ้นไปนำกกไม้ ตกแก่ ตกแก่อยู่นั่นแหละ แล้วจะเกิดเป็นเศรษฐี มันมีนิทานนะจะบอกให้ แต่เก่าก็คือว่าสองผัวเมียทุกข์ยาก อดข้าวมาได้ 7-8 มื้อแล้ว มาหาเศรษฐีอันนั้น <coughs> ถามว่ามาจากเมืองใด โอ้ย มาจากเมืองเวสาลี เกิดความแห้งแล้ง เอามากินข้าวก่อน เศรษฐีใจดี เอาข้าวให้กิน ไปเหลียวเห็นหมาซะก่อน พอตะเหลียวเห็นหมา ป๊าด ตัวขนาดหมายังได้กินเนยใส กูเป็นคนแท้ๆ ยังบ่เคยได้กินดีปานนี้ ว่าเด้ เขาก็เอาข้าวมธุปายาส ได้กินดีกว่าหมาอีก ในข้าวมธุปายาสมันสิมีนมแพะ ผสมกันกับน้ำข้าวกับข้าวโพดฝานใส่กัน เอามาเคี่ยวเฮ็ดคือขนมปาด มันสิเป็นลายๆ จักว่าล่ะ กินแล้วแซ่บนัวว่าซั่น บาดสิอิ่ม บ่ บาดสิอิ่มเอามาเบิ่ง คือเป็นลายๆ คือกับแก้ทะนอ <laughs> จักว่าล่ะ คำว่าคือเป็นลายๆ คือกับแก้ทะนอนี่ จิตมันไปนึกเห็นกับแก้ จักว่า แม่นบ่ล่ะ คิดดีๆ เด้อทุกคนเด้อ มันเร็วขนาดนั้นแหละ ความคิด เห็นปะ ความคิด ความจำ ความรู้สึก มันอยู่ในอันเดียวกันนั่นแหละ ในตัวจิตนั่นแหละ มันสมบูรณ์แบบอยู่ในหั้นแล้ว คือเป็นลายๆ คือกับแก้กันหรือวะ อาหารมันบ่ย่อย จักบ่ มันอึกเข้ามาเข้าหัวใจ ตายซ้ำ ไปเกิดเป็นกับแก้ ไปเกิดแบบใด มันไปเห็นภาพกับแก้ จักบ่ ภาพมันอยู่ในจิตในตานี่ ภาพมันอยู่ทางในนี่ แบบเป็นจั่งซั้น ทีแรก จิตแรกนั่นนึกอยากเป็นเศรษฐีอยู่ อยากว่าล่ะ แต่ว่ากินไปกินมามันคือลายคือกับแก้แท้ ว่าซั่น คำว่าความคิดนี่มีภาพบ่ พวกเจ้าว่าเอา ไปจั่งซั้นตั๊ว ความคิดเนี่ย ใจเนี่ย รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ มันรวมอยู่ในหั้นเบิดแล้ว ทั้งมีทั้งภาพ ทั้งมีความรู้สึกพร้อม รู้สึกสุข รู้สึกทุกข์ สุข เกลียด โกรธ หยังก็แล้วแต่ มีอยู่ในหั้นแล้ว วิญญาณเป็นตัวรับรู้ไว้แล้ว มันขังไว้แล้ว อันความรู้สึกต่างๆ ที่มันมีไว้นั่นน่ะ วิญญาณแปลว่าผู้รับรู้นั่นแหละ จั่งว่า ที่แรกอยากเป็นเศรษฐี ขนาดอาหารให้หมาก็ ป๊าดตัว เนยใสแซ่บ เห็นบ่ คนมันหิว <laughs> คนมันหิว พอแต่บัดนี้ได้กินข้าวมธุปายาส เคี้ยวอย่างดีบัดนี้ ไล่ทำทายอยู่ <laughs> กินไป กินไป กินไปเรื่อย เรื่อย เรื่อย ยังคำสุดท้ายนี่แหละ เอ้า คือเบิ่งลายล่ะคือกับแก้เนาะ ว่าเด้ คำว่าเบิ่งลายล่ะคือกับแก้นะ ภาพในจิตมันเกิดนะ จะบอกให้ กินเข้าไปคือ อาหารมันบ่ย่อย มันดันเข้ามาปึ๊ก ใจขาด ตายซ้ำ ไปเกิดอยู่ในไข่กับแก้ <laughs> ธรรมดาบ่ มันเห็นลายๆ อันนั้นแล้ว แล้วจั่งว่าให้พ่อใหญ่ปลัดไปเป็นกับแก้ผู้เดียว ได้คิดได้ว่าสิได้เป็นเศรษฐี <laughs> มันสิเป็นกับแก้ซะมากกว่านะ แต่จั่งใดสิได้เป็นเศรษฐี รู้จักบ่ล่ะวิธีมัน ตื่นแล้วบ่เดี๋ยวนี้ พ่อใหญ่ปลัดนั่น <laughs> ปุญญาภิสังขาร บุญตกแต่งให้เป็นได้ บ่ ให้ทาน ซ่อยเหลือคน มีหยังพอให้ทานได้ทานไปเลย ทานให้สัตว์มั่ง ทานให้คนทั่วไปมั่ง พระมั่ง แล้วแต่ แต่ก็มักซ่อยเหลือคน เอื้อเฟื้อจุนเจือ สาธุเด้อ ขอบุญนี่ผู้ข้าได้เกิดเป็นเศรษฐี รู้จักบ่ล่ะ นึกเอาผู้มันนั่นรวยๆ เด้อ <laughs> นึกเอาผู้มันรวยๆ <laughs> ปุญญาภิสังขาร บุญตกแต่งให้เป็นไปได้ อันนี้ของจริงนะ ก็คือในอดีตนิทานที่เพิ่นเว้ามานั่นแหละ พระสีวลีจั่งซี้ เพิ่นก็รวย เพิ่นเป็นเศรษฐีก็เพราะว่าเพิ่นทานน้ำเผิ้งเด้ล่ะ เพิ่นทานให้พระพุทธเจ้าเป็นประธานเด้ พระสงฆ์สาวกแสนองค์เป็นบริวารนั่น <coughs> บ่แม่นทานในศาสนาของพระพุทธเจ้าโคดมเฮาดอก ทานมาแต่ศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆ พุ้น ที่เพิ่นมีสาวกหลาย แบบเป็นจั่งซั้น ขึ้นชื่อว่าเกิดชาติใดก็ซ่าง ขอคำว่าไม่มีจงจะได้มีแก่ข้าพเจ้าเถิด เนี่ย อธิษฐานต่อหน้าพระพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์อีก มีแต่พระอรหันต์เบิดอีก แล้วก็เป็นทานที่ว่าทิสทานในศาสนาของพระพุทธเจ้า วิปัสสี ในศาสนาของพระพุทธเจ้าวิปัสสี พุทธเจ้าองค์นั้นเป็นวิริยะธิกะ อายุของศาสนาของเพิ่น 100,000 ปี อายุของพระพุทธเจ้า 80,000 ปี พระสาวกของเพิ่นมีในการตรัสรู้บรรลุธรรมครั้งแรก นับประมาณไม่ได้ ครั้งที่สองจัง 18 โกฏิ ครั้งที่สาม 8 โกฏิ การแสดงธรรมโอวาทปาติโมกข์ ภิกษุมาประชุมกันโดยบ่ได้นัดหมายสามครั้ง ในศาสนาของพระพุทธเจ้าแต่ละองค์แต่ละองค์บ่คือกันดอก พระพุทธเจ้าเฮานั่นเพิ่นเร่งรัด เพิ่นเร่งรัดตัดใจ มีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว เว้าหยังขาดปุดๆไปเลย บ่มีความอาลัยในใจพร้อมในการเว้า <coughs> ส่วนพระพุทธเจ้าองค์อื่นยังเอาอกเอาใจอยู่เด้ ยังโออยู่ เอาจนเขาเห็นธรรม สละไปนั่น ข้อยบ่ได้สนใจดอก ข้อยสูนด่าคนโลดเนาะ <laughs> บ่อดแมงดอก แม่นกูแม่นโลดแล้ว <laughs> เข้าใจกะซ่าง บ่เข้าใจกะตาม มันละกิเลสให้กันบ่ได้ พุทธเจ้านี่สอนมาได้ 2,000 กว่าปีแล้ว พระอริยสงฆ์สาวกผู้เพิ่นเลิศโดยอรหันตเลิศก็มีเยอะแยะ ภาษาหยังกับเฮาเนาะ สายขี้หมูขี้หมาขี้ทูปูถังเว้ยเนาะ เอา พอเมือ
สาธุ